สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจก จี ที เอ San Andreas พร้อมสูตรนะครับ แล้วก็มี มอด อีกมากมาย มอดก็จะมี เราต้องดูมอด จะเป็นมอดมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็คันนี้ นี่นะครับ พร้อม พร้อมท่าหมอบนะครับ แล้วก็จะมี skill ตัวละครด้วยนะครับ คำว่า skin เดี๋ยว กดออกก่อน นี่นะครับ skin ก็จะ <coughs> skin ก็จะ bug ๆนิดหนึ่งนะครับ มีอีก มีอยู่ นี่นะครับ วิธีการโหลดยังไงก็ ไปดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้กด เข้าไปที่แอปแตกไฟล์นะครับ แล้วเลือกคำว่าดาวน์โหลด แล้วให้ท่านผู้ชม กดที่ไฟล์ที่เราโหลดมาครับ ให้ ติดตั้ง เอ พี เค นะครับ กดคำว่า View เพื่อติดตั้ง นี่นะครับ จะมีสองไฟล์นะครับ จะเลือกไฟล์อะไรก็เรื่องของคุณเลยนะครับ ผมจะเอาอันที่สอง กดว่า Open รอนะครับ แล้วก็กดคำว่าติดตั้งเลยนะครับ เพราะว่าผมติดตั้งแล้วนะครับ แล้วก็ให้กด แตะไปหนึ่งทีนะครับ ที่ไฟล์ที่สองนะครับ ให้เลือกคำว่า View เหมือนเดิม กดคัดลอกนะครับ กดคำว่า Cap Cap หรือ Copy วะ เออ Copy ผมลืม กดที่จุดสามจุดนะครับ จุดสอง กดไปที่ Android Data แล้วก็ให้วางเลยนะครับ ถ้าวางรอจนเสร็จแล้วก็จะเป็นการเสร็จพิธีนะครับ ก็เล่นตามปกติเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ